เก้าเจ็ดเจ็ด สามขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลรุ่นฝึกหัดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ หนาคุ้มเหนียวยังไงอ่ะดูนะครับลักษณะการโค้งงอพักว่างแรง เหยียบ เก้าเจ็ดเจ็ด สามขา mini เทรนเนอร์ความหนาหนึ่งมิลรุ่นฝึกหัดลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาพื้นที่โล่งกว้างนิดนึงนะครับปัดครับ อีกรอบนะครับ โชะโอเคผ่านครับ เก้าเจ็ดแปด ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ สวยงามเบรกโจ๊ะ ผ่านครับเก้าเจ็ดเก้าลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้ครับ ปุ๊บโอเคผ่านครับเก้าแปดศูนย์ลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับหาที่โล่งกว้างในการเล่นนะครับปัด อ่าอีกรอบนะครับ โอเค ผ่านครับเก้าแปดหนึ่งลายเฉพาะตัวหลังหน้าตามนี้นะครับ ปึ๊บอ่าอีกรอบนะครับเพิ่มแรงส่งนิดนึง สวยงามชึบหมดห่วงและคุณภาพผ่านครับอย่าลืมสแกน คิว อาร์ Code หรือชมคลิปสอนขว้างท้ายคลิปก่อนเล่นนะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มวิธีการจับกันเลยนะครับขั้นแรกนะครับ กำหมัดครับให้เหมือนเราจะชกมวยนะครับกำหมัดนะครับ ต่อมานะครับนิ้วโป้ง มาไว้บนนิ้วชี้นะครับในลักษณะนี้นะครับ นะครับ ทีนี้เราจะจับบูมเมอแรงนะครับจับอย่างไรให้สังเกตที่เล็บนะครับจับแค่โคนเล็บนะครับจะดีที่สุดเลยนะครับ แบบนี้นะครับ โคนเล็บ โคนเล็บเราอยู่แค่นี้นะครับจับเท่าโคนเล็บนะครับ จะได้ในลักษณะนี้นะครับเสร็จแล้วดันบูมเมอแรงมาให้ติดหลังมือเลยครับ หักข้อมือขึ้นนะครับ ตั้งศอกให้ ศอกให้ตั้งฉากขนานกับพื้นนะครับท่าคล้ายๆกับปาลูกดอกนะครับ ก่อนขว้างนะครับจับหลวมๆนะครับไม่ต้องบีบแน่นนะครับหรือแกว่งก่อนเอาความรู้สึกหลวมๆไว้ดันให้ติดหลังมือนะครับ ข้อศอกหันไปด้านหน้านะครับคล้ายๆปาลูกดอกนะครับตั้งฉากแบบนี้เอาข้อมือหักมาแบบนี้นะครับการขว้าง สะบัดข้อมือออกตัวในแนวตั้งระดับสายตานะครับแล้วก็สะบัด ให้เขาหมุนรอบตัวเองเยอะๆการหมุนรอบตัวเองเร็วๆแล้วบูมเมอแรงจะเลี้ยวกลับนะครับอย่าขว้างออกตัวแนวนอนแบบนี้นะครับห้ามเลยนะครับ โอเคครับ